ก็สว uhm. ัสดีครับวันนี้พบกับต่ออีกแล้วนะครับก็วันนี้ไปดูลิซ่าทำไข่เจียวกุ้งสำบรัครับว้าว I'm so hungry right now เดี๋ยววันนี้จะทำให้เหมือนเลยครับเดี๋ยวไปดูกันครับ กลับมาแล้วค่ะก็วัตถุดิบวันนี้มีไข่สองฟองแล้วก็มีกุ้งสับครับแล้วก็มีน้ำมันลินทิพครับเริ่มแรกก็ตอกไข่ก่อนครับใค้ตอกไหมเคยอยู่ครับตอกไข่จะไปทำอะไรตีไข่ครับตีไข่ทีไงอ่ะไม่แน่ไม่แน่ใส่น้ำปลานิดนึงครัานครับใส่ตามความรู้สึกครับอยากเค็มมากใส่มาก ไข่เยอะมากเหมือนกันครับเวกาเริ่มตีไข่เลยครับโอเคถ้าจัดไปง <c oughs> ั้นเหรอี่ชสยเซก็ทอดไอ้ใส่กุ้งก่อนครับกุ้งใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับกินเองก็ใส่เท่าไหร่ก็ได้กุ้งเยอะกว่าไข่ก็ต่อไปเดี๋ยวใส่น้ำมันครับ <c oughs> เป็นน้ำมันริมทิพย์ครับที่บ้านชอบใช้ครับเพราะว่าอะไรเพราะมันอร่อยครับ เทไปเลยครับพึ่งขวดระหว่างรอน้ำมันเดือดเดี๋ยวเราก็มาสอนวิธีเอาไส้กุ้งขี้กุ้งออกเขาเรียกอะไรอะไส้กุ้งไส้กุ้งเหรอเคยทำมาก่อนไหมไม่เคยครับเก๋แลไม่มีอุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ยก็มีแค่ไม้จิ้มฟันครับแค่นั้นเลยเหรอครับอย่างเดียวทไงก็วิธีเอาไส้กุ้งออกนะครับมันจะมีเส้นดำๆอยู่ข้างหลังมันนะครับสังเกตแล้วก็มาจิ้มฟันทิ่มแล้วก็ งัดลงมาเลยนะครับนี่ครับอเอ็นมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้น้ามันเดือดแล้วครับก็วิธีเทสว่าน้ํามันเดือดหรือยังก็เอาไข่หย,ยดลงไปนะครับถ,ถ้ามันน้ำแบบนี้แสดงว่าเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเทลงมาเลยนะครับเป็นกังไงครั่นีม กลิ่นหอมครับน่ากินห้าดาวถ้าคือเปิดต้นอาหารคือห้าดาวลาเหลาจะใส่น้มถิ่นน้ำปลาใส่แค่ที่เรากินเลยครับเหมือนไม่เหมือนของใกล้เหมือนเหมือนป่าของ้เหรอครับเดี๋ยวพี่ฟ้าเอาไปให้น้องๆในทีมชิมดูค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง ไปอ๋อลุงาโอเคมััลกุ้งฮัลจะกุ้งสงมือลิฟ้าลิฟ้าไปสบายพี อร่อยไอพี่กินพริกได้ปะเนี่ยเป็นไงพี่เต่าเป็นไงสิกสี่มากต่อไปกินสิบห้าไอเก่งจุดทองเต่าได้ที่กินใส่เกลือสิบกินเต่าเต่า ก็เรียบร้อยไปแล้ววันนี้ไข่เจียวกุ้งสับของลิซ่าครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีเมนูอะไรก็ขอติดตามกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับสมครับเขาไม่ทำอะไรก็ทำเนาะ